ดีต้อนรับสู่ RoV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Fan blade. Dodging is futile.
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า หลีกทางไปซะ การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
First blood!
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Bone shard.
Dragon and Slayer have appeared.
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็น สิ่งที่
Dragon has been defeated.
นักรบทั้งหลาย จงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า ความชั่ว
An enemy has been defeated.
ร้ายจะต้องปราชัย
An enemy has been defeated. Double kill!
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assist.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่
You have defeated an enemy.
Slayer has been defeated.
หลีกทางไปซะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ultimate.
เพื่อปกป้องแสงสว่าง
Double kill.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Storm!
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
An enemy has been defeated.
ยา
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอานี่ไปกิน
Your tower has been destroyed. Ultimate. An enemy has been defeated.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Dragon has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
Ultimate.
Slayer has been defeated.
นักรบทั้งหลายจงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
Your team has destroyed a tower.
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
Shut down.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Dark Slayer has been defeated.
นักรบทั้งหลายจงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อม
Bloodbath. An ally has been defeated. Enemy double kill. Onslaught. Shut down.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your tower has been destroyed.
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ ความชั่วร้ายจะต้องข้าจะไม่ทำให้ตัวเองต้องเสียชื่อ
Dominating. Your Team has destroyed a tower.
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
Holy Dragon has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
เอานี่ไป
Legendary! An enemy has been defeated.
วินาทีประวัติศาสตร์
An enemy has been defeated.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
Your team has destroyed a tower.
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
Legendary!
ข้าจะไม่ทำให้ตัวเองต้องเสียชื่อในนาม
An enemy has been defeated.
Futile.
เราต้องเผชิญเอานี่ไป กิน
Slayer has been defeated.
Deadly precision.
วินาทีประวัติศาสตร์
Legendary!
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally Has been defeated.
ความเข้มแข็งและ
Your team has destroyed a tower.
เป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
Deadly precision!
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
An ally has been defeated.
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
Ultimate!
Nice assisting.
Onslaught! Shut down!
คำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
An ally has been defeated.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
Hand blade!
เอาละนะ
Deadly precision!
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
เอานี่ไปกิน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ไม่ทำให้ตัวเองต้องเสียชื่อ
Legendary! Your tower has been destroyed. Double kill!
Nice assisting.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Infinite Slayer has been defeated.
นักรบทั้งหลายจงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
Deadly precision! Bone sharp!
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
An ally has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower.
หลีกทางไปซะ
Onslaught. Eight. Victory.